มันเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ตีความใหม่เป็นไงบ้างเอ่ยจำไม่ได้บ้าง
โอเคพี่เมธบอกไว้ว่าจริงๆแล้ว มันคือเรื่องใหม่เลยเวอร์ชันเก่าไม่ต้องไปดูแต่ว่ามันเป็นไอเดีย เอาไอเดียมาจากเวอร์ชันภาค เวอร์ชันก่อนอะไรเงี้ยครับ คือเหมือนกับคิดซะว่ามันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ความเซอร์ไพรส์ของผมในเรื่องนี้คือพี่เมธให้ทุกคนมา read through พร้อมกัน ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม
เพราะพี่เมธอยากดู reaction ความสดใหม่ของการที่นักแสดงแต่ละคนแบบได้ สัมผัสกับบทอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นคนอื่นอาจจะไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวผมพี่เมธอยากจะเห็นตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นสำหรับผมมากๆผมดีใจมากที่ผมได้เล่นเรื่องนี้ได้ทำงานกับพี่เมธครั้งแล้วก็รู้สึกว่าขอเดียวเลยขอพรวันนี้ขอให้มีความสุขกับการได้ทำงานในเรื่องนี้
อ่า
แต่ว่าการเล่นบทอัลไซเมอร์มันต้อง
จริงๆมันมีภาพในหัวหรือยังว่าเราจะเล่นออกมายังไงหรือว่ามันจะเป็นยังไงอะไร
จะตีความยังไง
ตีความยังไง
อย่างเงี้ยค่ะภาพในหัวของเราเอง
ภาพในหัวเนี่ยยังครับเดี๋ยวถ้าได้ read through กันจริงๆเนี่ยคงจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้น เพราะเวอร์ชัน ใน 50 First Date Original ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็คือก็โชคดีด้วยแหละที่ยังไม่ได้กลับไปดูเพราะพี่เมธเองก็ตั้งใจว่าไม่อยากให้ดูเพราะว่า
เดี๋ยวจะตีความ
ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่
เป็นเรื่องใหม่
ใช่ใช่ครับ
แต่งานแต่งก็ใกล้จะเริ่มแล้วงานนี้ก็เริ่มเข้ามาเราจะวางแผนกันยังไงครับมันจะเริ่มถ่าย
งานเยอะ
ก็เริ่มถ่ายทำก็เดือนหน้าแล้วก็ location ก็
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดใช่ไหมครับจริงก็ การได้ออกกองกับพี่เมธเป็นเรื่อง ที่สนุกมากครับผมว่ามัน
พักผ่อนเหรอคะ
ไม่มีอะไรครับเหมือนไปพักผ่อน
ชิลทำงาน
คือพอ cut เสร็จปุ๊บมานั่งข้างพี่เมธพี่เมธก็จะเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลา
เออแล้วเราเล่นด้วยไหมคะ
ฮะ
เราเล่นด้วยไหม
เล่นเล่นเล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันสนุก
แล้วรอบนี้
การ
เราจะ
character อัลไซเมอร์ อันนี้เรายังไงคะเราทำการบ้านไว้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันไม่ใช่อาการของคนเป็นอัลไซเมอร์นะครับต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความบกพร่องทางด้านความจำ
อ่า
ของตัวบุคคลคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง สิ่งที่เขาจำได้ก็คือเรื่อง ก่อนเกิดอุบัติเหตุ1วันประมาณนั้นอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ย ซึ่งความน่าสนใจ มันคือเขาอาจจะทำอะไรที่มันเป็น ซ้ำๆหรือว่าอะไรเงี้ยครับจะมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเขาอะไรเงี้ย
โปรเจกต์ใหญ่มากนะณเดชน์รับ แบบตุ้มๆทั้งนั้นเลย
ก็จริงๆดีใจมาก ที่ได้ร่วมงานกับน้องมินนี่กับทางพี่ซูโม่กิ๊กนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยอะไรเงี้ย ได้กลับมาทำงานกับ GDH ก็รู้แหละครับว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆนะครับผมเพราะว่า พี่เมธก็ลายเส้นชัดเจนมากๆแล้วก็ผมว่าพี่เมธคงได้มีเวลา
ค่ะ
แบบเขาเรียกว่าอะไรครับ ทำโปรเจกต์ชิ้นนี้มาค่อนข้างนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบ
จะเป็นยังไง
รสชาติของพี่เมธในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรา
คำว่าภาพยนตร์รักแห่งปีอะค่ะ ตัวเราปกติแล้วเล่นโรแมนติกเล่นอะไรแบบเนี้ยคือมันทางเราเลยไหม
ผมว่าสำหรับตัวผมรู้สึกว่าการได้เปลี่ยนสไตล์ของ การแสดงไปเรื่อยๆครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเจอยู่กับที่อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นโอเคเราเคยเล่นอ่ะล่าสุดก็คือธี่หยดใช่ไหมฮะมันก็เป็นแบบแอคชั่นแฟนตาซีเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอได้กลับมา เล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า mood and tone จังหวะหรือว่า ความกระเพื่อมของหนังหรือว่าละครหรืออะไรพวกนี้มันก็จะแตกต่างกันไป มันอยู่ที่ว่าดีไซน์ยังไงครับซึ่งเดี๋ยวนี้คงจะได้คุยกันหลังจากนี้ต่อ
ขออนุญาตแซวว่าจะต้องแบบซ้อมบทกับพี่ยาไหมคะเพราะมันเป็น rom-com นะ
<laughs> อาจจะไม่ถึงขั้นซ้อมบทกับพี่ย่า
เฮ้ย เพราะหวานอยู่แล้ว
หรอ
หวานเกิน
แต่พี่ยา แต่พี่ยาจำไม่ลืมเนาะ
ฮะ
ไม่ลืมสักวัน
ครับผม
แล้วงานแต่งก็คือเราก็ plan ไปด้วยอย่างเงี้ยป่ะคะ
เออ
ใช่ครับใช่ก็ plan ไปด้วยนั่ง ถ้ามีเวลาว่างแบบ กลับมา ถ้าดึกๆบางทีก็ไม่ไหวครับแต่ว่าถ้ามีช่วงกลางวันช่วงอะไรเงี้ยถ้าว่างก็จะมานั่งเปิดคอมละอะไรเงี้ยครับดู detail อะไรพวกนี้
เรียกว่าตอนนี้แยกร่างเลยใช่ไหมต้องแยกร่างเลย
แต่
ไม่ถึงขนาดแยกร่างครับตอนนี้ผมถ่ายละครอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
สองหัวใจก็ตอนนี้โชคดีก็โอเคทำงานอยู่แต่ในกรุงเทพ ก็สบายตัวหน่อย
แต่พอเรื่องนี้ไปต่างจังหวัดนะ
อ่าฮะ
อันนี้ไปต่างจังหวัดก็จริงๆระยะเวลาของหนังมันประมาณ 20-30 คิวฮะ
อืม
ก็ประมาณ2 เดือนก็น่าจะ
เดือน
เสร็จ
มันจะกระทบกับแผนที่เตรียมงานต่าง
เออ plan
ไม่ครับ plan ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าช่วงไหนรับงานช่วงไหนที่จะแบบ
ๆใช่
คือเราจะแจ้งไว้ก่อนว่าโอเคปีหน้าแบบเราจะมีงานแต่งนะอะไรเงี้ยถ้า โอเคคนที่ติดต่อมารู้สึกว่า ไม่สะดวกไม่สบายใจหรือว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานถ้าอยากรอก็รอถ้ารอไม่ได้นี่เขาก็
รอได้
คงไปพิจารณาคนอื่นอะไรเงี้ย
อนุญาต
ก่อนแต่งนี่ก็ยังแบบ ฮอตมากเหมือนเดิมยิ่งจะแต่งยิ่งแบบ
พวกทำงานครับพี่
เออทำไม
ฮอต
ยิ่งจะแต่งเรื่องรายจ่ายยิ่งเยอะครับ
งาน
มันบานไหมรายจ่าย
เราไม่เราพยายามจะไม่ให้งบประมาณบานครับเราพยายามที่จะ
อ่า
อืม
คุมทุกอย่างให้มันแบบสมเหตุสมผลเหมาะสม
อืมอืม
ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเค
อืม
ความสุขก็ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหฟุ่มเฟือยอยากจะแบบ
ทุ่มเต็มที่
หรูหราหรือว่าอยากจะแบบโอ้โหเลี้ยงคนมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็แบบเอาพอดิบพอดี
อันนี้
แสดงว่าไม่ได้ถึงขั้น
คือมองตรงกันกับพี่ย่าในมุมนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
จริงๆเขาจะเป็นคนคุมผมมากกว่า
อ่
เขาคุม
ผ
า
ยังไงบ้าง
มจะมีความแบบ
detail
จัดไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าป๋าเหรอป๋าอ่า
เขาก็จะแบบเอ้ยใจเย็นๆนะเราต้องคิดถึงตรงนี้ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม สายซับสายซับ
ในสามที่นี่ที่
รายจ่ายอันไหนที่แบบ
คิดมาก คิดมากอันไหนมากที่สุด กังวลอันไหนมากที่สุด
มีสามมีบอก
จริงๆก็ถามว่ากังวล กังวลก็มันก็มีกังวลทุกๆอันเพราะว่า แบบโอเคหนึ่งแหละทุกอย่างมันยังไม่ได้ complete
ใช่
100%ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในขั้นตอนของมันอยู่อะไรเงี้ย ถ้า ที่เป็นห่วงมากที่สุดน่าจะเป็นที่นอร์เวย์เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในสถานสิ่งแวดล้อมที่เราเคยชินอะเนาะเพราะว่าโอเคมันต้องมีการเดินทางไปมันต้องมีการจัดระบบทุกอย่างให้มันลงตัวที่สุดแขกที่มาก็ ไม่ใช่ว่าแบบ ให้เขาแบบ จะไปถึงงานแล้วไปเออระเหยหรือแบบรองงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบดูแลแบบทุกคนให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ลำบาก เออเออเออ
ส่วนขอนแก่นกับกรุงเทพอันเนี้ยผมว่ามันไม่มันง่ายค่อนข้างชิล
เท่าไหร่
สามที่สเกลงานเท่าๆกันนะคะหรือว่าเล็กใหญ่แล้วแต่ความเหมาะสม
ถ้าวัดตามจำนวนแขกแตกต่างกันครับแต่ถ้าวัดตามความสำคัญหรือว่า งานเนี่ยผมว่าเท่าๆกันหมด
อ่า
อืม
แต่เมนหลักก็คงเป็นงานแต่งที่นอร์เวย์อันเนี้ยจะสำคัญที่สุด
เอองี้นอร์เวย์เธอต้องเช่าเหมาลำให้เขาไหม
ไม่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 
มา
แลกไม้ค่ะแลกไม้
แลกไม่เอา อ๋อให้เพื่อนที่ไปแลกไม่เอาเหรอ
ไม่เพื่อนก็เพื่อนคนเรื่องของ
อ๋อ
อ๋อของเราคือแลกมาเลย
เราของเราคนในบ้านเราเราก็พยายามแลกไม้ให้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ประหยัดได้ก็ประหยัด
ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ
อืม
ตื่นเต้นไหม
อืม
เป็นยังไงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆละ
เจ้าบ่าว ใช่
เอ
นี่ตื่นเต้นแทน
อ มันก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบเครียดหรือกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เพราะเราหล่อแน่นอน
เพราะเพราะอ่ะเพราะเราหล่อแน่นอน
เออรอจริง
ผมต้องหล่อที่สุดวันนั้น
เพราะยาย่าก็แบบอ่ะเพิ่งโพสต์ฉลองตัวเราด้วยฉลองครบรอบรัก
สี่
14
อ๋อครับ
14 ปี
ปี
14
ครับใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงคะ 14 ปีที่มั่นคง
14 ปีที่มั่นคงก็ แป๊บเดียวเองครับมองย้อนกลับไปนั่งคุยกันนะผ่านไปแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยเออก็ ดีใจครับหมายถึงว่ามันมีความสุขมัน แบบ มีความสุขมากแล้วกันครับว่ารู้สึกว่าแบบเออเหมือนหลายๆอย่างมันค่อยๆแบบ ตามขั้นบันไดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรจนโอเคปีหน้าเราก็จะแบบโอเคแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็หวังว่า ปีต่อๆไปมันก็จะมีแต่เรื่องที่แบบให้เรารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข ผูกพันกันลึกซึ้งอะไรมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ไอ้อย่างยาย่าเขาประกาศว่าอยากเป็นภรรยาแล้ว
ครับผม
ปีหน้าจะได้เป็นภรรยาพี่แบร์แล้วดูเขาก็ตื่นเต้นอะไรแบบนี้
เขาตื่นเต้นมาก
เราเราล่ะเรา ล่ะ
No more girlfriend แล้ว
เธอเสร็จฉันแน่
ว้า
มันยังไงคะมันยังไงคะมัน
มันเสร็จยังไง
ก็ได้เป็นภรรยาเราก็ได้
อ๋อ
สมใจ
เป็นสามีไง
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันได้งั้น
เออ แล้วเรายังไงคะเรายังไงคะ
แบบตามกฎหมายอะไรอย่างนี้
ว่าที่สามี
แล้วเรายังไงบ้างจะเป็นสามีละ
ฮะ เราก็ต้องเป็นสามีที่ดี
เออสามีที่หล่อ
เรื่องนั้น
แน่นอนอยู่แล้ว
เปลี่ยนไปตาม วัย
อ๋อ
แต่
ฮะ
ภรรยาเบบี
เออ
เมียจ๋า
หรือว่า
อ่ะเคยซ้อมเรียกว่าเมียจ๋าภรรยาจ๋าเงี้ย
ภรรยาจ๋า
ไม่เคยนะพี่
อ่ะ
เสียงเรา
อ่ะงั้นให้ซ้อมให้ซ้อมให้ลองซ้อมให้ลองซ้อม
เขินอยู่นะเป็นไปเรื่อยฮะ
เออ
ไม่เอา
เมียจ๋าอย่างเงี้ย
ลองซ้อมกับลองซ้อมคนนั้นสมมติว่าเป็นยาย่าอ่ะ
กว้างไปแม่บอกกว้างไป
แล้วเด็กเลยคิดไม่ออกเลยทีนี้
อ่ะจริงมันจะเขินไหมถ้าเกิดมันเรียกว่าเมียจ๋าอะไรเขินไหม
เออ
ไม่เคยเรียกแบบนั้นน่ะ
เอาเหรอ
อันเรียกเขาว่าอะไรเขาว่าไง
เบบีเหรอ
เรียกแบบที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้นี่หลอกก็ได้หลอกไม่ให้เรียก
เราให้เรียก
มันต้องแซวเยอะแน่เลยอ่ะหมากคิมเขายังแบบสามีภรรยากันเลยอ่ะ
ฮะ เออ
เราก็ต้องซ้อมนะ
จริงๆเราคิดว่าจะเปลี่ยนไปเรียกไหมหลังจากแต่งงานแล้ว
ไม่นะผมก็คงเรียกแบบเดิมที่เราเรียกกันมาอะไรเงี้ย
เออ เหลือเอาไว้แกล้งไงเมียจ๋า
อ่าให้จักรจี้เล่นให้จักร
ฮะ
เมียจ๋าเมียจ๋า
จี้เล่น
เอาไว้ตอนง้ออะไร
เออ
ดูจะเหมาะสมกับคำนี้สุด
เออเออ
แสดงว่าถ้าง้อมุกนี้คือยาย่าก็คือแบบยอมเลยใช่ไหม
ก็คงทำหน้างงอะไร
อ๋อ
เป็นอะไร นี่เป็นอะไร
เป็นอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างคะ14 ปีเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
มันเหมือนวันแรกที่รักกันไหม คู่เรา
ไม่ครับมันไม่เหมือนวันแรกที่คืออย่างที่บอกไว้ครับ
หวาน
โอเคความผูกพันมันแน่นแฟ้งขึ้น
ค่ะ
มันมีความเข้าใจกันมากขึ้นมันมองเห็นชีวิต ด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันอธิบายไม่ถูกอะ ต้อง คนโสดขอโทษทีนะครับ
อะ
ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่แบบนิยามไม่ได้แต่ว่า
คือมันดีขึ้น
แต่มันเหมือน
มันรู้สึกได้
ไปทุกวัน
เข้าใจกันสองคนเข้าใจ
มันเข้าใจกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าความรักในนิยามของแต่ละคู่อะมันไม่เหมือนกันหรอกครับ
อ่า
ความการแสดงออกความหวาน อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันแตกต่างกันแล้วแต่รสนิยมของคู่คู่นั้นหรือของแต่ละคนมากกว่า
เมื่อกี้มีคนแซวว่าณเดชน์ไม่ควรมีคนเดียวในโลก
ครับมีคนเดียวแล้วครับดีแล้วครับผม
ยังไงดีอะ
ผมแย่งงานผมทำนะ
วะ
ผมไม่ห่วงเรื่องอื่นเลยครับ
แต่ณเดชน์พูดไม่เก่งช่วงนี้นักข่าวเขาเทรนฮิตโสดกันอยู่เนี่ยค่ะ
จริงเหรอทำไม
เออไม่เกรงใจเลยอ่ะ
ฮิวใจ
อ๋อ
นักข่าวโสดหน่อยค่ะ
ใครโสดนะ
ทุกคนตรงนี้แหละ
อยากแบบว่า
อ๋อเหรอครับผม
เฝ้ารอณเดชน์
ยกเว้นอ้าวอ้าวเจ๊บ่าก็
สว่างก็โสด
บ่าก็โสด
อืม
อ่ะอยากบอกคนโสดไงคะที่อยากมีแบบสามีแบบณเดชน์ในอนาคต
เฮ้ยโสดมั้ง อ่า
เออ
เออ
เออรู้สึกไงบ้างที่หลายคนมองตรงนั้น
เออ ผมว่าเป็นโสดก็ไม่ผิดอะไรนะเป็นโสดก็มีความสุขได้
อ่า
เออ
ใช่ไหมฮะ เป็นโสดก็สวยได้เป็นโสดก็หล่อได้
บ่าไม่ต้องร้องบ่าไม่ต้องร้อง
ขอบคุณสำหรับคำปลอบใจ
แต่เขาอยากได้แฟนแบบณเดชน์ไง
โสดแซ่บแบบประมาณ
เออ
เออ
นี้
แต่ณเดชน์จะไม่โสดแล้ว
เออ
ครับผมจะไม่โสด
แต่คน
ผมก็ไม่โสดอยู่แล้วนะเอาจริง
เรื่องน้ำท่วมไหม
น้ำท่วม
น้ำท่วมบ้านที่ขอนแก่น
โอ้เห็นแม่แก้วแชร์
ท่วมทุกปีครับคือฝนตกหนักที่ขอนแก่นแล้วก็คือตอนนี้ทาง
เออเป็นไงบ้างรอบนี้
เขาเรียกว่าอะไรเทศบาลครับเขาก็กำลังขยายท่ออยู่อะไรเงี้ยซึ่งคือพอดีว่าที่นาข้างหลังตอนนี้มันถูกถมที่ใช่ไหมครับทำเป็นโอเค หมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับตามความเจริญเนาะแล้วก็พอที่นามันไม่มีน้ำให้ระบายออกไปตรงนาอะไรเงี้ยมันก็เลยหมู่บ้านมันก็เลยค่อนข้างที่จะขัง แป๊บเดียวครับ2-3 ชั่วโมงก็หาย
บ้านเสียหายไหมคะมีส่วนไหนที่เสียหาย
ไม่ไม่เข้าครับเพราะว่าบ้านยกสูง
อ่าเราเหมือนเรากันไว้แล้วตั้งแต่เจอครั้งที่แล้วอย่างนั้น
ใช่ใช่ไม่ยกสูงมาตลอดครับใช่ครับ
ตั้งแต่ตลอด
ก็เลยโชคดี เพราะทุกหลังที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็จะรู้หมดเลยว่าแบบ
รวมแน่
ก็ยกสูงกันหมดเลย
เรื่องสูงไว้
แต่งูเงี้ยวเกี้ยวขอนะคะ
แสดงว่า มีไหม
งูเข้าบ้านแม่แก้วบ่อยๆ
ครับแม่ก็จะขาย
เลข
ให้คน
แม่ก็ซื้อเลข
ให้คนไปตีเลข
แต่ก็ถูกนะแม่แก้วถูกบ่อย
บางคนก็ตีถูกบางคนก็ตีไม่ได้
เออ
วันนี้เข้าบ้านยังคนจะได้
ไม่มีเลยครับ
ให้แม่แก้วถ่ายงูมาให้ดู
ยังไม่มีครับ
แต่ว่าส่งกำลังใจเนาะว่าตอนนี้มาพายุเข้าท่วมกันทุกที่เลย
จริงใช่ไหมครับ
กำลัง
อีสานนะครับหรือว่า
มันมาหลายลูกปีนี้ติดติดกัน
หลายจังหวัด
อ่ะให้กำลังใจประชาชนที่หน่อย
ครับ ได้ครับก็
คนที่น้ำท่วม
เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ ดูแลกันครับอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือครับแล้วก็ที่สำคัญ อยากให้ทุกคน รักษาชีวิตเป็นสำคัญเป็นหลักครับผมข้าวของสิ่งของมีค่าบางอย่างก็ถ้า สูญเสียไปก็ หายใจเข้าหายใจออกครับทำใจกันนิดนึงครับผมอย่างน้อยเราก็ยังมีคนข้างๆยังมีชีวิตยังมีอะไรอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ณเดชน์พูดว่าบ้านน้ำท่วมทุกปีอยากให้แบบมีการจัดการอะไรยังไงบ้างไหมเออ
จะได้ไม่ท่วมอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
ผมว่าคือหมู่บ้านผมอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงการส่งจดหมายไป
แจ้ง
แจ้งหรือว่าร้องขออะไรเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับใครที่แบบโอ้โหมันแบบ ไม่ไหวแล้วหรืออะไรเงี้ยผมว่าจริงๆก็ต้องขออาจจะขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยครับจาก คนที่เกี่ยวข้องหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับแต่ผมเข้าใจนะเรื่องการ จัดสรรงบประมาณครับ
ค่ะ
มันมีระยะเวลาของมันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็จริงๆก็ เรียกว่าอะไรครับก็ต้องดูด้วยว่า อะไรเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
อะไรได้ไหมอะไรไม่ได้
อืม
ใช่ครับใช่
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ผมครับผมครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
Welcome to Star Society.